สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ตอนนี้พบกับนิยายเสียงเรื่องใหม่ เรื่องภพอธิษฐานนะคะ เรื่องนี้วางจำหน่ายในรูปแบบอ่านที่เว็บ เมปมาร์เก็ต ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ณัฐิการีบยกกล้องถ่ายรูปราคาแพงในมือขึ้นเมื่อร่างสูงสง่าของพริมาดา ดาราสาววัยยี่สิบต้นๆ กำลังดังจากละครเรื่องแรกแนววัยรุ่นสะท้อนสังคม ซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วบ้านทั่วเมือง ขนาดว่าในวันที่ละคร on air ท้องถนนที่เคยติดกันเป็นแพโล่งเตียน ปรากฏกาย ดาราสาวโพสท่าแล้วจิกตาให้กล้องโดยท่วงท่าที่ได้รับการปรุงแต่งฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี กล้องนับสิบพุ่งตรงเข้ามารวมทั้งกล้องในมือของกัณฐิกาด้วย หลังถ่ายรูปดาราสาวจนพอใจแล้วเหล่านักข่าวสายบันเทิงจึงเริ่มต้นยิงคำถามที่นานๆทีจะถามถึงงานแสดงเรื่องใหม่ที่กำลังจะมีขึ้น แต่มุ่งตรงไปยังข่าวเช้าลงหน้าหนึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมา เมื่อมีคนตาดีแอบเห็นพริมาดาลงมาจากคอนโดมิเนียมของชายหนุ่มนักศึกษาที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ก่อนหน้าที่ดาราสาวจะเข้าวงการ โอ๊ย ดาราสาวลากเสียงยาวทำเป็นขบขันเมื่อได้ยินนักข่าวถามตามมาด้วยคำตอบที่ตระเตรียมมาล่วงหน้า ดุจสคริปต์ที่มีผู้สั่งให้ท่องจำ เพื่อนเท่านั้นล่ะค่ะ พวกพี่ๆแล้วก็เพื่อนในกลุ่มไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะ แล้วทำไมต้องขึ้นไปหาถึงในห้องด้วยล่ะคะ แล้วได้ยินมาด้วยว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนคุณพริ นักข่าวคนหนึ่งโพร่งคำถามออกไปตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อม ดาราสาวจึงเผลอหลุดมาตวัดสายตาไม่พอใจมาหาแวบหนึ่ง แวบสั้นๆ ใบหน้าที่แต่งแต้มประณีตเบือนหน้ายิ้มสู้กล้องดังเดิม ผู้ชายคนนั้นชื่อนนท์ค่ะ เป็นเพื่อนของพริมาตั้งแต่มัธยม แล้วเรื่องขึ้นคอนโดมิเนียม พริขึ้นไปจริงค่ะ เพราะนนท์ไม่สบายมาก ในเวลานั้นเราจะคำนึงเหรอคะ ว่าเราเป็นดารามีชื่อเสียงและเพื่อนเราเป็นแค่ผู้ชายน่ะ ดาราสาวย้อนถามด้วยสีหน้าซื่อๆทำให้คนตั้งคำถามสะอึก และทำให้คำถามที่กัณฐิกาคิดเอาไว้จ่ออยู่ที่ปลายลิ้น พูดไม่ออก เท่านั้นดาราสาวก็แหวกกองทัพนักข่าว เข้าไปในงานเลี้ยงฉลองเรตติ้ง ที่ทางผู้จัดมีให้กับนักแสดงและสื่อมวลชนเพื่อเป็นการขอบคุณ กัณฐิกาถอนหายใจแล้วหลบฉากออกไปเงียบๆ เบื่อกับงานที่ทำอยู่เต็มที เธออยากเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม ที่มีอะไรให้ตื่นเต้นเร้าใจ มากกว่าการเป็นนักข่าวสายบันเทิง ที่ดีแต่วิ่งไล่ตามข่าวชาวบ้าน ทั้งเรื่องในมุ้ง เรื่องบนเตียง เหมือนหมาในล่าเหยื่อ ยิ่งใส่สีตีไข่ได้มากเท่าไหร่ ข่าวก็ยิ่งดัง เธอเบื่อ แต่ถึงจะเบื่อแค่ไหน แต่หัวหน้าก็จัดให้เธอทำงานสายนี้ตั้งแต่วันแรกที่ย่างเหยียบเข้ามาทำงาน เบื่อแทบตายแต่เมื่อคิดว่าเป็นหน้าที่ก็ต้องทำ ร่างสวยหย่อนกายลงบนเก้าอี้เหล็กดัดตัวยาว ทาสีขาวด้านบน มีหลังคาขนาดใหญ่กว่าตัวเก้าอี้แค่ไม่กี่นิ้ว ปลูกพวงแสดให้ไต่เครือพาดพันปกคลุม จนมองไม่เห็นสีเดิมของหลังคา ดอกสีส้มสะท้อนกับแสงไฟประดับหน้าโรงแรมดูวับแวม พลอยทำให้อารมณ์เบื่อหน่ายของเธอดีขึ้นบ้าง ในขณะที่นักข่าวคนอื่นเข้าไปในงานกันหมด หน้าโรงแรมคงมีเพียงเธอที่นั่งเหม่อแล้วทอดถอนใจ ดุจคนหมดอาลัยตายอยากในชีวิต เหงา สัตว์ตัวนี้อยู่คู่กับเธอจนชาชินแล้ว เมื่อก่อนนี้มันมาเยี่ยมเยียนเป็นพักๆ ทว่านับตั้งแต่เพื่อนในกลุ่มทยอยมีแฟน และแต่งงานเจ้าความเหงาก็ดูจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของเธอแทน ทั้งที่เธอไม่อยากต้อนรับมันเลยสักนิด ใจอยากขับไล่ใส่ส่งมันไปให้ไกล ทว่ามันยังหน้าด้านมาทนเซ้าซี้อยู่กับเธอ นักข่าวสายบันเทิงของสยามนิวปล่อยตัวเองให้นั่งแหมะอยู่กับเก้าอี้เหล็กดัดนั้นนานอยู่นายนั้นนานอยู่หลายนาที กลิ่นหอมรวยรินของดอกโมกถูกลมพัดเข้าจมูก หอมเย็นๆ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นแล้วหลับตาลง เพื่อสูดดมความหอมเย็นชื่นใจเข้าไปเต็มปอด คราวนี้รู้สึกว่าความเหงาโบกมือลาและถอยห่างจากเธอไปหลายก้าว ลมพัดแรงขึ้น พร้อมนำพากลิ่นหอมของดอกโมกให้ผ่านเข้ามามากขึ้น เย็นระรวยรินจนทนนั่งอยู่ไม่ไหว ต้องลุกขึ้นเดินหาที่มา ปกติโรงแรมใหญ่ๆใจกลางเมืองอย่างนี้ไม่เคยเห็นปลูกดอกโมก กัณฐิกาเดินเรื่อยเปื่อยไปตามสนามกว้างใหญ่ที่ปลูกหญ้าญี่ปุ่นขึ้นเต็มพื้นที่ แซมด้วยหินกาบทาสีขาวเป็นระยะ ทว่าก็ยังมองไม่เห็นต้นดอกโมก ลองหยุดหลับตาเพื่อดูทิศทางลม ก็เห็นว่ากลิ่นยังอยู่ แถมยังแรงขึ้นเรื่อยๆซะด้วย จูงจมูกอยู่ใกล้ๆแต่ทำไมไม่เห็นต้น หญิงสาวถอนหายใจอย่างเสียดาย กะว่าจะแอบเก็บดอกที่ร่วงเอาไปไว้ใต้หมอน เธอชอบและพิสมัยทุกอย่างที่เป็นของไทยโบราณดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้บ้านเรือน หรือแม้แต่คนเก่าๆ ดังนั้นจึงไม่แปลก ที่หากใครจะเห็นว่าเธอมักหาเวลาว่าง ไปที่ร้านขายของเก่าสองชั้นทาสีเขียว ของคุณปู่สุนทรอยู่เสมอ ทว่าจนป่านนี้ก็ยังไม่เจอของถูกใจ จึงเป็นนักชมมากกว่าจะเป็นนักสะสม อาจด้วยว่าราคาของเก่ายิ่งนานก็ยิ่งแพง ของเก่าที่เธอชอบบอกไม่ถูกว่าต้องเป็นของแบบไหน รู้แต่ว่าเธอชอบของเก่าในสมัยอยุธยา ซึ่งอายุของพวกมันก็หลายร้อยปี ราคาก็ถีบตัวสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ลำพังเงินเดือนที่มีอยู่แค่พอใช้ไปให้พ้นเดือนก็ว่ายากแล้ว และเนื่องจากพวกของเก่าของสะสมไม่ใช่ของจำเป็น เธอจึงไม่กล้าเอ่ยปากขอจากผู้เป็นมารดา แม้รู้ดีว่าทันทีที่เอ่ยปากขออยากได้อะไร ท่านก็ยินดีหามาให้ กลิ่นยังคงหอมขึ้นเรื่อยๆทำให้คิ้วเรียงเส้นสวยไร้การแต่งแต้มเลิกขึ้นสูง ดวงตาสีนิลเปิดขึ้นอย่างฉงน และเมื่อหันหลังกลับก็เกือบชนเข้ากับใครคนหนึ่ง ช่อดอกโมกหลายช่อในมือเขาร่วงหล่น เจ้าของดอกโมกก้มลงเก็บ ทว่าหญิงสาวยังยืนนิ่งเฉย ร้อนวูบวาบตามตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ ขอโทษ หญิงสาวเอ่ยขึ้นด้วยเสียงห้วนๆ ทั้งที่อยากจะลงหางเสียงให้ดีกว่านี้ ทว่ามันหยุดอยู่แค่ปลายลิ้น แต่คนตรงข้ามไม่คิดถือสา ตรงข้ามกลับส่งยิ้มให้เธอทั้งปากทั้งตา ไม่เป็นไรครับ ผมผิดเองที่มาเงียบๆ สายตาที่ชายหนุ่มแปลกหน้าทอดมองเธอ ทำให้กัณฐิกาเกิดอาการร้อนๆหนาวๆ ซีกหน้าด้านหนึ่งร้อนเผา สีแดงฉาดแก้ม แต่ไม่ได้เกิดจากการเขินอาย แต่เป็นความโกรธ โกรธยังไม่ทราบสาเหตุซะด้วย เริมฝีปากสีกลีบบัวหยักขึ้น ทว่าไม่เปิดปากถาม แต่เมื่อดวงตาสีเข้มของผู้ชายตัวโตยังจับมาเช่นเดิมจึงเบือนใบหน้าหนี ขอตัวนะคะ หญิงสาวไม่รอให้เขาเอ่ยปากอนุญาตก็เดินหนีทันที เจ้าของดอกโมกมัวแต่ตกตะลึง จนเธอเดินผ่านไปได้หลายก้าวจึงวิ่งตาม เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ เขาเรียกเสียงค่อนข้างดัง ทว่าเหยี่ยวขาวสาวทำเป็นไม่ได้ยิน สองเท้ายังซอยไปข้างหน้า คนเรียกจึงรีบวิ่งมาดักหน้า ส่งผลให้เธอเกือบชน เอ๊ะ กัณฐิกาอุทาน คิ้วเรียงเส้นสวยขยับเข้าหากันอีกครั้ง ดวงหน้าอ่อนเยาว์แดงเข้มด้วยความโกรธ ที่อยู่ๆผู้ชายแปลกหน้าก็คุกคามเธอแบบนี้ จะทำอะไร น้ำเสียงของเหยี่ยวขาวสาวยังห้วนอยู่เช่นเดิม มือกระชับกล้องถ่ายรูปในมืออย่างระวังภัย สองเท้าถอยไปหลายก้าว หากจำเป็นเธอคงต้องยอมสละกล้องราคาแพงตัวนี้ ด้วยการฟาดไปบนหัวของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่ทำให้เธอรู้สึกเกลียดชังตั้งแต่แรกเห็น ปกติเธอเป็นคนใจเย็น เป็นมิตรกับคนทั่วไปง่าย เพราะโดยอาชีพจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลจากปากคน ทว่าในยามนี้ ทั้งตัวและหัวใจร้อนรุ่ม พลอยทำให้อารมณ์ขุ่นมัวอย่างไม่มีเหตุผล เปล่านะคุณ ผมไม่ได้คิดทำอะไร ชายหนุ่มยกมือขึ้นทั้งสองข้าง เป็นเชิงบอกว่าเขามาดี ทว่าสายตาหวาดระแวงของเธอก็ทำให้เขาถอนหายใจ ก็น่าอยู่หรอก เขาเสียมารยาทมองเธออย่างตกตะลึงพรึงเพริด สายตาเมื่อครู่ไม่ได้ปิดบังความรู้สึกเลยสักนิด แล้วยังวิ่งตามมาดักหน้าเธอไว้เป็นใครก็ต้องคิด ผมขอโทษ แค่อยากเอาดอกไม้นี่มาให้คุณ เขาว่าพลางส่งช่อดอกไม้ช่อใหญ่ที่เขาติดมือมาจากบ้านให้ ดวงตาสีเข้มมีร่องรอยใสซื่อ ไร้แววกรุ้มกริ่ม ทว่าเหยี่ยวขาวสาวไม่ไว้ใจ ให้ฉันเหรอ คิ้วเลิกขึ้น น้ำเสียงโทนแหลมทำให้เขายิ้มแหย่ ผมเดาว่าคุณได้กลิ่นดอกโมกในมือผมแล้วเดินหา เขาเอ่ยขึ้นและถูกต้อง ราวกับเข้ามานั่งอยู่กลางใจเธอ ทว่าหญิงสาวปฏิเสธ ไม่ใช่ ฉันเดินหาเพื่อน อย่างนั้นผมก็ต้องขอโทษด้วย ชายหนุ่มค้อยศีรษะลงต่ำ แต่ยังยื่นดอกไม้ช่อสวยให้เช่นเดิม แม้ความตั้งใจแรกของกัณฐิกาก็คือ เก็บดอกโมกสีขาวกลิ่นหอมไปไว้ใต้หมอน ทว่าเมื่อดอกโมกสด ทั้งช่อยื่นมาตรงหน้า กลับส่ายหน้าดิกไม่ยอมรับ ฉันไม่ชอบค่ะ งั้นเหรอครับ เจ้าของโมก เจ้าของดอกโมกทำหน้าผิดหวัง เมื่อรู้ว่าเธอไม่ชอบ จึงโยนไปไว้บนเก้าอี้เหล็กดัด ที่หญิงสาวเพิ่งลุกมา แล้วหันมาฉีกยิ้มกว้างแนะนำตัวเอง ผมชื่อเอกลิขิต กัณฐิกาอยากจะตอบกลับไปเหลือเกินว่าไม่ได้ถาม ทว่าก็ยังรักษามารยาทมากพอ จะไม่พูดอะไรนอกจากยิ้มรับ ไม่แนะนำตัว ไม่แนะนำตัวตอบ แต่ยังเอ่ยถ้อยคำเดิม ขอตัวนะคะ เดี๋ยวจะครับคุณ ผมยังไม่ทราบชื่อคุณเลย ชายหนุ่มทักท้วง เขาคงเสียดายจนนอนไม่หลับแน่ หากไม่รู้ชื่อของสาวเจ้า ผู้หญิงร่างสวยบอบบาง ทว่าเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ทว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเครื่องหน้ากระจุ๋มกระจิ๋ม ปากนิดจมูกหน่อย ส่งผลให้เจ้าของวงหน้าดูจิ้มลิ้มพริ้มเพรา แม้ไม่สวยขนาดผู้ชายต้องหันมองซ้ำ แต่ก็น่ามอง และยิ่งเป็นเขามองด้วยแล้ว วงหน้าใต้แสงจันทร์นั้นก็ยิ่งงามพิลาสล้ำ อยู่ๆ เขาก็นึกถึงกลอนบทนี้ขึ้นมา กลอนที่แม่ชอบท่องให้ฟังเป็นประจำ แต่จำมาได้ขาดๆเกินๆ แต่เมื่อเห็นหน้าของผู้หญิงคนนี้ เขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เขาไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ที่เห็นผู้หญิงแล้วทำท่ากรุ้มกริ่มเข้าใส่ แต่เมื่อเห็นหน้าเธอผู้นี้เขากลับพอใจตั้งแต่แรกเห็น เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารอมานานแสนนานแต่เพิ่งพบเจอ สวย เธอสวยมากสำหรับเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกที่บรรยายออกมาให้ใครฟังไม่ได้ เขาผูกพันกับเธอ เอกลิขิตรู้สึกเช่นนั้น ทั้งที่ออกจะแน่ใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบเธอ คงไม่จำเป็นมั้งคะ เราคงไม่ได้เจอกันอีก กัณฐิกาตอบแทนเขาด้วยประโยคแล้งน้ำใจที่ทำให้คนฟังสะอึก เกิดอาการแปลบปลาบในอก ดูเหมือนคนพูดเองก็จับกระแสความเจ็บปวดนั้นได้ดี ใบหน้าสวยจึงเผือดลงเล็กน้อย คล้ายรู้สึกผิด ทว่าเสเบือนหลบ เธอไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็นสายตาเว้าวอนแบบนี้อีก ไม่เป็นไรครับ ชายหนุ่มค้อมศีรษะให้เธออีกครั้ง แล้วหมุนตัวจากไปไม่เหลียวหลัง หญิงสาวขยับเท้าแล้วหยุด ริมฝีปากที่เผยอดุจจะเรียกไว้กลับเม้มสนิท ไม่ เธอจะไม่ยอมใจอ่อนอีกแล้ว เสียงหนึ่งค้านเอาไว้ในใจ แต่ทว่าเจ้าของร่างหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าทำไมถึงเกลียดชังชายแปลกหน้าที่พบปะกันในครั้งแรกรุนแรงอย่างนี้ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้แสดงความหยาบคายต่ำช้าอะไรเลยสักนิด ตรงข้ามกลับถามไถ่ด้วยกริยาสุภาพ และแค่อยากรู้จักเธอเท่านั้น แล้วครู่นี้เสียงหนึ่งในใจบอกว่าไม่ให้เธอใจอ่อนอีกแล้ว อีกแล้ว ย่อมหมายถึงว่าเคยใจอ่อนมาก่อน แต่จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเธอกับเขาเพิ่งจะได้รู้จักหน้าค่าตากันก็เดี๋ยวนี้เอง ช่างเถอะ กัณฐิกาตวาดตัวเองอย่างฉุนเฉียว เท้าเรียวภายใต้รองเท้าคัชชูเรียบร้อย เพื่อให้เกียรติงานสีเดียวกับสูทที่สวมอยู่ ขยับจะก้าวเดิน ทว่าชะงักไป เมื่อสายตาเหลือบแลไปยังช่อดอกโมกสีขาวที่ยังส่งกลุ่นกลิ่นกำจายตลบไปทั่วบริเวณอย่างยั่วเย้า เรียกร้องให้เธอสาวเท้าไปหา เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง สุภาษิตไทยบทนี้ว่าผ่านมาทำให้ปลายนิ้วเรียวสวยชะงัก แตะแค่ปลายกลีบ ขยับเข้าออกอยู่หลายทีคล้ายลังเล แต่ท้ายสุดก็ตวัดเข้ามาอยู่ในอุ้งมือ แค่ดอกไม้จะเป็นอะไรไป กัณฐิกาบอกตัวเองแล้วยกช่อดอกโมก จรดจมูกโด่งคม สูดความหอมเข้าไปเต็มรักอย่างหลงไหล อารมณ์หงุดหงิดเมื่อครู่คลายลง และเมื่อเงยหน้าขึ้นจากช่อดอกโมก สายตาก็แลเลยไปยังทิศทางที่ชายร่างสูงเดินจากไป แวบหนึ่งแค่แวบสั้นๆ มีร่องรอยอะไร ไฟหัวเตียงเปิดไว้เพียงสลัวราง ทำให้ร่างสูงและหนากำยำของเอกลิขิต ในชุดกางเกงนอนผ้าฝ้ายสวมสบาย และท่อนบนเปลือยเปล่าเพราะขี้ร้อน ทั้งที่เครื่องปรับอากาศยังทำงานอยู่ปกติ มองเผินๆ ภายใต้แสงไฟเพียงวับแวม เจ้าของร่างเหมือนภาพประติมากรรมสำริดของชายโบราณ หากทรงผมแบบรากไทรที่ไว้อยู่เปลี่ยนเป็นทรงผมทรงมหาดไทย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทรงหลักแจว และสวมเครื่องแบบทหาร คงไม่แตกต่างจากนักรบผู้เก่งกล้ากำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงสี่เสา ตวัดมุ้งชายผ้าลูกไม้คล้ายผ้าม่านเอาไว้ด้านบน ชายผู้เป็นเจ้าของร่างกำยำพลิกจากท่านอนตะแคงมานอนหงาย แขนก่ายหน้าผาก ถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะข่มตาให้หลับสักแค่ไหน ภาพผู้หญิงคนนั้นก็ยังลอยวน ติดตาต้องใจ ทว่าแม้เพียงชื่อก็ยังไม่รู้ ผู้หญิงคนนั้นไม่ชอบเขา เขาออกจะแน่ใจว่าเธอรู้สึกเช่นนั้น เอกลิขิตอดแปลกใจขึ้นมาไม่ได้ ที่สายตาของเธอตอนทอดมองเขา มีร่องรอยของความหวาดระแวง และเกลียดชังส่งมา ทว่าเมื่อหาเหตุผลอะไรอื่นไม่ได้ จึงคิดว่าคงเป็นเพราะเขาแสดงท่าทีต่อเธออย่างเปิดเผยมากกว่า ผู้หญิงเป็นใครก็ต้องโกรธ นายเอกเอ้ย ทำเหมือนผู้ชายหื่นกามไปได้ ชายหนุ่มตบหน้าผากตัวเองแรงๆและส่ายหน้า ในชีวิตตั้งแต่เกิดจนโตเป็นหนุ่มใหญ่อายุสามสิบปีเต็ม ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ถูกใจอย่างนี้มาก่อน แต่พอเจอแล้วกลับปล่อยให้หลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้ คราวหน้า เขาเกิดความมั่นอกมั่นใจว่าอย่างไรแล้วก็ต้องมีคราวหน้าสำหรับเขาและเธอ จากเครื่องแต่งกายและกล้องที่ถืออยู่ คาดว่าเธอคงเป็นนักข่าวที่ตามกลิ่นดารามาที่งานจัดเลี้ยงของค่ายรังสิมัน เขารู้เพราะมางานข้างๆกัน งานเลี้ยงน่าเบื่อหน่ายจนต้องหลบเร้นออกมาจากงาน แต่ก็นับได้ว่าไม่เสียเที่ยว เพราะมันทำให้เขาได้พบกับเธอคนนั้น สตรีสาวสวยที่ถูกตาต้องใจเขาไปเสียทุกอย่าง หากมีโอกาสได้พบกันอีก เขาคงไม่พลาดที่จะเร่งทำความรู้จัก เสียแต่เขาทำคะแนนตัวเองตกลงไปหน่อย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รู้จักกัน ได้แต่บอกตัวเองไปมาว่า ไม่น่าเลย ในขณะที่ชายหนุ่มเฝ้าขบคิด หาหนทางทำความรู้จักกับหญิงสาวนิรนาม ผู้ที่ทำให้เขานอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ แต่กัณฐิกากลับร้อนรุ่ม หงุดหงิดไปหมด นับตั้งแต่ได้พบหน้าผู้ชายท่าทางหื่นกามคนนั้น มีอย่างเหรอ เห็นครั้งแรกก็มองจ้องยังกับจะกลืนกิน หน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย คงเพราะเหตุผลนี้กระมังที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ชอบใจเขาตั้งแต่แรกพบ แล้วเราจะเอาเรื่องผู้ชายคนนี้มาใส่ใจทำไมเนี่ย หญิงสาวปาดใบหน้าหล่อเข้มนั้นออกไปจากหัว แล้วตวัดผ้าห่มมาคลุมโปง ทว่าใบหน้าหล่อดุจภาพเขียนโบราณนั้นยังลอยวน ปัดออกไปเท่าไหร่ก็ย้อนกลับมาอย่างดื้อดึง แถมยังเข้าไปก่อกวนในความฝันเธอซะอีก ในความฝันที่เธอบอกไม่ถูกว่าเป็นฝันดีหรือฝันร้าย ดูเหมือนผู้ชายคนนั้นกับเธอจะสนิทสนมชิดเชื้อกันเกินกว่าคนรู้จักกันธรรมดา ท่ามกลางหมอกควันขมุกขมัว ภายในเรือนไม้หลังใหญ่แบบไทยโบราณแท้สมัยอยุธยาตอนปลาย รูปทรงงดงามชวนฝัน ตัวเรือนเป็นแบบทรงสูง ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ มีต้นตะขบขึ้นอยู่ใกล้ท่าน้ำส่วนตัว กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาร่มรื่นในยามร้อนแดด กิ่งและใบเสียดสีกันไปมาตามแรงลมในยามค่ำคืน ทำให้แสงจันทร์ที่ทอลอดลงมาดูวับแวม จับเป็นเงาสลัวไปยังใบหน้านวลกระจ่างของสตรีสาว ที่นั่งอิงแอบปรนนิบัติพัดวี บุรุษหนุ่มร่างกำยำอยู่ภายในศาลาท่าน้ำ หญิงสาวสบสายตาวาวหวานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ภักดี ให้กับชายหนุ่มรูปงามในชุดผ้าป่านคอกลม แบบสวมใส่สบาย ที่เอื้อมมือมาเชยคางสาวเจ้าให้ขึ้นมาสบตาด้วย เปลวเอ็งช่างงามนัก ชายผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีเอ่ยชม ทำให้สาวน้อยวัยสิบแปดเกิดอาการขวยเขิน แม้ว่าหมื่นกล้ากับเธอจะผ่านการร่วมเตียงเคียงหมอนกันมาแล้วก็ตาม หญิงสาวก้มหน้ามองพื้น หัวใจเต้นแรงเมื่อใบหน้าคล้ามคมเข้มกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ อย่าเจ้าค่ะหมื่นกล้า เปลวยันฝ่ามือเล็กเรียวเข้ากับอกแกร่งแข็งแรง เจ้าของอ้อมกอดที่กกกอดเธออยู่ทุกคืน ทว่าเพียงในฐานะเมียบ่าวเท่านั้น ทำไมล่ะ ปากถามแต่ไม่หยุดใบหน้าที่เคลื่อนเข้ามาหา ตอนนี้จมูกโคมฝังมาบนพวงแก้มนวลปลั่งไปด้วยเลือดฝาดของวัยแรกสาว ประเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเจ้าค่ะ จะเป็นไรไปนี่มันเรือนของข้า อีกอย่างเองก็เป็นเมียข้า ใครที่ไหนจะว่ายังไงก็ช่างหัวมัน ชายหนุ่มมองจากใบหน้างดงามของผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียอย่างหลงไหล เขารักมัน นางทาสในเรือนเบี้ยผู้นี้เห็นมาตั้งแต่มันยังวิ่งเล่นแก้ผ้าอาบน้ำคลอง จนโตเป็นสาว ใครเล่าจะคิดว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะตกหลุมรักเปลวอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ถึงขั้นยอมผิดใจกับแม่เพื่อมัน พ่อกล้า คงเห็นว่าตัวเองโตเป็นหนุ่มใหญ่ มีหน้าที่การงานมียศศักดิ์และจะทำอะไร โดยไม่เห็นแก่หน้าแม่ได้อย่างนั้นเหรอ คุณหญิงพยอมเสียงแข็ง ดวงตาคมดุแข็งกร้าว เมื่อผู้เป็นลูกชายเกิดอยากได้ตัวนางทาสในเรือนเบี้ยอย่างเปลวขึ้นมา นึกอยู่แล้วเชียวว่าจะเกิดเรื่องไม่งามอย่างนี้ขึ้น เพราะหน้าตาผิวพรรณของเปลวผิดไปจากทาสคนอื่นๆ วัยก็แรกสาวกำดัด มัวแต่ระแวงผัวตัวเอง แต่กลับไม่ทันระวังลูกชาย เพราะเห็นเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กคงไม่คิดอะไรกัน เคยคิดไปทาบทามมายงธิดาคนเล็กของพระยาพลเทพ แต่ก็มัวแต่รีรอ เพราะเห็นว่าเด็กมันยังไม่ทันรู้จักกัน แต่ใครเล่าจะคิดว่าจะสายเกินไป วัวหายแล้วมาหลอมคอก ไม่คิดเลยว่าสุภาษิตนี้จะรู้ซึ้งกันในคราวนี้เอง หมื่นกล้าเป็นลูกชายคนเล็ก คุณหญิงเองก็ส่งไปอยู่กับพระยาสุรเดชเดชา ผู้เป็นลุงอยู่หัวเมือง นันทานทีได้กลับมาบ้าน แล้วไปรักใครชอบพอกันตอนไหนก็ยังไม่รู้ อยู่ๆก็เข้ามาพี่นอกพี่เฒ่าแม่แล้วแจ้งความประสงค์ จะรับเอานางทาสในเรือนเบี้ยมาเป็นเมีย เมียออกหน้าไม่ใช่เมียบ่าว และอย่างนี้ใครจะไปรับได้ คุณหญิงพยอม มีสามีเป็นถึงพระน้าพระยา ลูกชายคนเล็กอายุเพิ่งยี่สิบก็ได้เป็นถึงหมื่น ใครๆก็ว่าคุณหญิงโชคดีมีวาสนา มีลูกชายสองคนก็มียศมีตำแหน่ง แต่กลับจะมาตกม้าตายเอาในตอนท้าย ได้ลูกสะใภ้เป็นแค่นางทาสในเรือนเบี้ย คนคงได้นินทากันไปสามคุ้งสี่คุ้ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของภพอธิษฐานค่ะ ใครชอบแนวพีเรียดแบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ในราคาย่อมเยาค่ะ